กเลย ตายแล้วกำลังอร่อยเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ Sunee Supermarket นะคะ ตอนนี้อยู่กับ เอ็ม ซี นุ้ยซีนะคะ และช่วงนี้ค่ะ Sunee Supermarket ของเรานะคะผลไม้เยอะมากๆเลยค่ะ เรากำลังอยู่ในช่วงเทศกาลผลไม้นะคะ เป็นผลไม้ตามฤดูกาลไม่ว่าจะเป็นทั้งในและต่างประเทศนะคะ นี่เลยค่ะ นี่คือเป็นส่วนหนึ่งเท่านั้นนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ของจริงนะ ที่ตั้งโชว์อยู่ข้างหน้านี่คือของจริงนะคะ แต่ว่าจะมีเยอะกว่านี้ให้เข้าไปข้างในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ เสียงไม่ดังหรอ อ่ะเดี๋ยวเช็คไปเรื่อยๆแล้วเช็คไปเรื่อยๆ หรือยังไงหรือเริ่มใหม่ดีไหม <laughs> โอเค ตาค่ะ ตามมาค่ะโซเชียลค่ะนี่นะคะ เข้ามาในซูเปอร์เราก็จะเจอนี่เลยเทศกาลผลไม้แล้วก็เข้าไปด้านในเลยค่ะ ตรงไปเลย ผลไม้ชนิดแรกที่เราจะเจอก่อนจะต้องเป็นราชาผลไม้นะคะ ทุกคนค่ะ นั่นก็คือทุเรียนภูเขาไฟหมอนทองศรีสะเกษนั่นเองนะคะ นี่จากสวนลุงออสเจ้าเดิมเลยค่ะ คุณภาพคับคั่งมากๆเลย เรามีให้ได้เลือกไม่ว่าจะเป็นทุเรียนแบบเป็นลูกๆแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นทุเรียนที่เราแกะแล้วเรียบร้อยนะคะ ซื้อไปรับประทานได้เลย หลากหลายราคานะซื้อถ้าซื้อเป็นลูกแบบนี้เราจะจำหน่ายอยู่ที่ราคากิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับปีนี้นะคะ นี่อันนี้เราก็ซื้อไปแกะรับประทานที่บ้านได้เลยนะคะทุกคนนี่แหละคือราชาแห่งผลไม้ทั้งหมดทั้งมวลของเราตรงนี้นะคะ เราจะเข้าไปด้านในผลไม้อีกเยอะเลยค่ะ อีกเยอะเลยเทศกาลผลไม้ของเรา อันนี้เราจะเริ่มจากผลไม้ภายในประเทศของเราก่อนนะคะ นี่เลยค่ะ นี่เราจะมีทั้งส้มโอ มีทั้งเมลอนนะคะ มีสับปะรด แตงโมไร้เมล็ด มะละกอฮอลแลนด์ แคนตาลูป นี่แตงโมกินรีค่ะ นี่ราคาก็กิโลกรัมละยี่สิบห้า บาทนั่นเองนะคะ มีแบบแตงโมกินรีแตงโมตอร์ปิโดอันเนี้ยมีหมดเลย ใครอยากกินผลไม้ ใครชอบผลไม้เนี่ยที่ซุปเปอร์เนี่ยถือว่าฟินสุดๆเลยนะคะ นี่เป็นฝรั่งกิมจูไร้เมล็ดค่ะทุกคนค่ะเนี่ยไม่มีเมล็ดกวนใจเลยนะคะ นี่อร่อยมาก นี่ก็ห่อมา นี่เอามาจากต้นเลยนะ เวลาที่เวลาที่เขาแบบปลูกที่ต้นนะเขาจะห่อแบบนี้แหละค่ะกันแมลงต่างๆนะ นี่แก้วมังกรสีขาวค่ะทุกคน แล้วก็มีมะไฟหวานด้วยนะคะ มีกระท้อด้วยอ่ะ มีกระท้อแบบปุยฝ้ายก็มีจำหน่ายด้วยนะคะ แอปเปิลมูทู นี่ นี่คือแอปเปิลมูทูค่ะคุณลูกค้าโอ้โหลูกใหญ่มากๆเลยทีเดียวนะคะเมลอนญี่ปุ่น นี่จากต่างประเทศค่ะตอนนี้เมลอนจากญี่ปุ่นนะเมลอนเนื้อเขียว นี่นะคะโอ้น่ากินมากๆเลยแล้วก็ที่ตรงตู้แช่ของเราตรงนี้นะคะชาวโซเชียลค่ะเนี่ยน่ากินมากเลยอันนี้ก็มีทุเรียนหมอนทองอยู่ตู้แช่นี้ด้วยนะคงความสดความอร่อยไว้อย่างเต็มที่เลยทีเดียวนะคะอยู่ในนิ้วพลูใหญ่มากน่ากินสุดๆได้เห็นในจอนี่แบบว่าน้ำลายสอกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็มีผลไม้ ตัดแต่งแล้วเรียบร้อยนะคะตัวนี้คือรับประทานได้เลยนี่ก็เป็นมะพร้าว มะพร้าวอะไรนะน้ำหวานใช่ไหมเขาเรียกอะไรเอ่ย มะพร้าวหวานมะพร้าวน้ำหอมอ๋อ เออน้ำมะพร้าวน้ำหอมตัวนี้นะคะและถ้าใครแบบชอบที่เป็นแบบปั่นผลไม้ปั่นเพื่อสุขภาพเราก็มีจำหน่ายด้วยนะคะแตงโมปั่นเมลอนปั่นจากปกติแก้วละห้าสิบก็ลดเหลือสี่สิบห้าบาทในช่วงงานเทศกาลผลไม้ของซูเปอร์มาร์เก็ตเรานะคะตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่สิบสองพฤษภาคมนี้เลยนะคะด้านในค่ะในตู้แช่ตรงนี้ค่ะตามมาเลยนะคะคุณลูกค้าแล้วก็ชาวโซเชียลด้วยเนาะนี่ด้านในด้านในเอาฝั่งนี้ก่อนนะคะฝั่งนี้ก่อน เป็นผลไม้จากต่างประเทศนะคะเปิดตู้มาเย็นฉ่ำเลยทีเดียวนะคะด้านบนเป็นผลิตภัณฑ์จากโครงการหลวงด้านล่างจะมีอะโวคาโดแฮสนะคะสาลี่ทองแอปเปิลแดง แอปเปิลเขียว นะน่ากินมากและช่องต่อไปก็จะเป็น สาลี่หิมะนะคะ ข้างบนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์จากเกาหลีค่ะอันนี้ ทับทิมกรอบหรือเปล่าไม่แน่ใจนะอันนี้คืออ่านไม่ออกอ่ะ นี่นี่อันนี้อันนี้ มันหนึบอ๋อเหรอมันหนึบญี่ปุ่นจากญี่ปุ่นนะคะขออภัยแล้วก็อันนี้จะเป็น สาลี่ทองจัมโบ้เมลอนยูบาริค่ะมีแพรแดงนะคะแอปเปิลกาล่านะคะเหล่านี้คือมาจากต่างประเทศนะคะแอปเปิลเนี่ยทั้งออสเตรเลียบ้างแล้วก็วอชิงตันดีซีจากอเมริกาด้วยนะคะด้านบน คืออะไรเอ่ยลูกไหน ลูกไหนนะคะมีลูกไหนด้วยแล้วก็มีทับทิมอินเดียค่ะมีกีวีทองส้มไต้หวันนะคะ แอปเปิล Pink Lady ค่ะทุกคนด้านล่างนะคะแหม่น่ากินมากเลยส้มจุกพันธุ์ญี่ปุ่น นี่นะช่องต่อไปนะช่องต่อไปนะคะ นี่ข้างบนจะเป็นสตรอเบอรี่จากเกาหลีนะคะสตรอเบอรี่เกาหลีมีส้มจุกพันธุ์ญี่ปุ่นนะสีส้มๆองุ่นไร้เมล็ดนิ้วมือนาง นะจะเป็นสีแบบดำๆหน่อยเป็นองุ่นไร้เมล็ดนะคะส้มไต้หวันกับส้มซันดิชนะคะ ด้านล่างแล้วก็มีแอปเปิลแจ๊สแล้วก็แอปเปิลเอนวี เอนวีจากออสเตรเลียนะคะทุกคนค่ะ ตู้ถัดมาค่ะ นี่เป็นองุ่นจากต่างประเทศจากออสเตรเลียนะคะ เป็นองุ่นแดงและองุ่นดำไร้เมล็ดนะคะคุณลูกค้า ด้านล่างจะเป็นมันเทศญี่ปุ่น เบนิฮารุกะนะคะ หวานมาก หวานอร่อยมากไม่ต้องใส่น้ำตาลเลยจ้ะสาลี่หอม แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็นมันเทศเวียดนามนะคะ ราคาก็จะลดพิเศษทุกอย่างเลยค่ะ ราคาปกติจะไม่ขายในช่วงนี้นะคะ จะลดราคาเฉพาะในช่วงเทศกาลผลไม้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเรานี้เท่านั้นนะคะ แล้วเราจะไปต่อกันที่ผลไม้จากต่างจากในประเทศของเราเนาะมีแบบแปรรูปด้วยว่าเรามีทั้งสดและแปรรูปให้ได้รับประทานด้วยนะคะ กล้วย กล้วยตากนะกล้วยตากแบบธรรมชาตินะคะ มีทั้งแบบธรรมดาแล้วก็อบน้ำผึ้งนะคะ หลากหลายมีข้าวแตนนี่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยฉาบรสบาร์บีคิวด้วยนะ มีกล้วยฉาบรสใบเตยด้วยจ้า เก๋ๆ กล้วยเบรกแตกนี่ไง ยี่สิบห้า บาทถูกมากเลย กินแล้วหยุดไม่ได้นะ หยุดแล้วขาดใจเลยเบรกแตกเลยทีเดียวนะคะ มะม่วงช่วงนี้ก็เป็นผลไม้ตามฤดูกาลนะคะคุณลูกค้านี่มาเยอะเลย มีมะม่วงงามเมืองย่า เป็นครั้งแรกที่เคยได้ยินชื่อ มะม่วงมันสามรส มะม่วงแก้วขมิ้น มะม่วงเขียวเสวยนะคะ นี่บางบางแบบบางลูกก็ใกล้สุกแล้วนะ โอ้น่ากินนี่ทีนี้มะม่วงมันสามรสอร่อยมาก กินกับน้ำปลาหวานก็ดีนะ กินแบบเล่นๆแบบธรรมดาก็ได้นะคะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นกล้วย กล้วยหลากหลายสายพันธุ์ โอ้ น่ากินมาก อยากจะบอกนะคะว่ากล้วยซุปเปอร์มาร์เก็ตนี่ถูกที่สุด ลองไปเปรียบเทียบดูได้เลยตามตลาดอะไรต่างๆนี่กล้วยซูเปอร์นี่ก็ถูกมากจริงๆไม่น่าเชื่อนะคะ เนี่ยอย่างนี้อย่างนี้สามสิบเก้าบาทเองค่ะ เนี่ยน่ากินมากเลยว่าเห็นแล้วก็น้ำลายไหลนะ น่ากินมากเลยกล้วยอร่อยมากซูเปอร์ คัดมาอย่างดี อันนี้มีมะขามหวานสีทองด้วยนะ ขามหวานสีทองนะคะ แพ็คละร้อยห้าสิบ ราคาดีราคาลดลงเยอะเลยนะคะ ฝั่งนี้อ่ะก็จะมีส้มไต้หวันอยู่ตรงนี้ด้วยแล้วอยู่ในตู้แช่ด้วย มีส้มซันคริสนะ ส้มใส่น้ำผึ้ง ส้มเขียวหวานบางมดนี่ นี่ใส่น้ำผึ้ง สวยมากใส่น้ำผึ้งนี่เขาจะแบบผิวเขาจะสวยมากนะคะ จะมันวาวเรื่องเหรอคะแอดมิน เปรี้ยวด้วยเหรอ แม่เขาจะเปรี้ยวๆหวานๆไง เอามาคั้นน้ำส้มอ่ะ มันจะแบบเข้ากันดีมากเลย และช่วงนี้ก็นี่เลยค่ะ ยอดฮิต เทียบเท่าทุเรียนเลยก็จะเป็นเงาะค่ะทุกคน เงาะสีทองนะคะ แล้วก็มังคุดด้วย มะม่วง น้ำดอกไม้ ทองสุกนะคะ นี่ก็อยู่ด้วยกันเลยสามถาดนี่นะ เวลาที่เราทานทุเรียนแล้วเนี่ย ก็ควรจะต้องทานมังคุดควบคู่ไปด้วยนะคะ ทุเรียนเนี่ยเป็นผลไม้แบบให้ความร้อน แต่มังคุดจะเป็นผลไม้ให้ความเย็น มันก็จะช่วยให้แบบว่าถ้าเราเกิดความแบบ balance หยินหยางเกิดขึ้นใช่ไหมคะแอดมินทำไมอ่ะทำไมต้องแบบว่ายิ้มกรุ้มกริ่มด้วยล่ะเนี่ยแหละค่ะ ก็อยากให้ทุกคนนะคะ มาที่ Sunee Supermarket ของเราฝั่งนี้มีอะไรคะ อ๋อตู้นี้ตู้นี้เป็นมันเทศญี่ปุ่นที่แบบนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ มีทั้งแบบมันเทศมันเทศญี่ปุ่นแท้ๆแล้วก็มันเทศแบบสายพันธุ์เวียดนามด้วยนะคะ ก็อยากจะให้มาที่ซูเปอร์มาร์เก็ตใครที่ชอบทานทุเรียน เป็นชีวิตจิตใจอยู่แล้วผลไม้เพื่อสุขภาพอะไรต่างๆเนี่ยแวะมาที่ซูเปอร์ได้เลย รับรองไม่ผิดหวังนะช่วงนี้ราคาดีงามลดราคาพิเศษในช่วงเทศกาลผลไม้ที่สุนีซูเปอร์มาร์เก็ตของเรานั่นเองนะคะ ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ซูเปอร์มาร์เก็ตเราเปิดทุกวันตั้งแต่ เจ็ดโมงเช้าจนถึง สามทุ่มนั่นเองนะคะ ตอนนี้หมดเวลาแล้วเจนซี่ขอตัวไปกินแตงโมข้างนอกก่อนนะ มันใหญ่มากเลยกินยังไงก็กินไม่หมดแล้วขอตัวก่อนแล้วนะทุกคนขอบคุณที่ติดตามนะคะ อย่าลืมแวะมาที่ซูเปอร์นะ สวัสดีค่ะ